ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับวันนี้จะมาสรุป Update สอง Part หนึ่งกันนะครับ ตอนนี้มีอัปเดตเข้ามาแล้ว แต่ว่าเป็น Update สอง Part หนึ่งเนาะ คลิปนี้อาจจะลงช้านิดนึงเพราะเพิ่งตื่นนะครับ ตื่นช้าไปนิดนึงนะตื่นล่อก็เกือบบ่ายแล้วนะครับ ตัวทีนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ดพี่จะแจกไว้ใต้ที่ ใต้คอมเมนต์นะครับ ตอนแรกว่าจะไว้ใต้ description แต่ว่าเดี๋ยวหากันไม่เจอนะครับ ก็คือปักหมุดในคอมเมนต์เลยนะครับ มีทั้งหมด สาม โค้ดที่พี่จะมาแจกในวันนี้ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งไม่รู้ว่าใส่กันไปหรือยังนะครับ มี reroll ฟรีด้วยนะ แล้วก็มี ยี่สิบ reroll เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาสรุปอัปเดต patch กันสักนิดนึงนะครับ ว่าเขาปรับอะไรมาบ้างในอัปเดตล่าสุดคือหรือว่าอัปเดตสอง part หนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็น patch note ที่เขาอัพมาเลยนะครับเอ่อเมื่อประมาณเวลา สิบโมงเช้านะครับเขาอัปเดตมาเนาะเขาบอกว่าอันนี้เป็นมินิอัปเดตจากแบรมสปอร์ตนะครับเขาชื่ออะไรอโลเพกนะฮะเอออโลเพกตัวนี้นะครับ อ่ะก็อย่างแรกเลย Gojo revamp นะครับเขาทำ Gojo ใหม่ปรับปรุงทำนู่นนี่นั่นนะครับ buff นู่น nerf นี่นิดหน่อยเนาะอ่ะอันดับหนึ่งเลยนะครับ อย่างแรกหัวข้อแรกเลยคือ remove stun from blue นะครับก็คือบอลฟ้าไม่ stun แล้วนั่นเองนะครับที่มันตีเป็น cycle AOE ฟงวงใหญ่นะไม่ใช่ cycle AOE full AOE นะครับอ่ะมันอ่านว่า circle ด้วยนะครับไม่ใช่ cycle นะครับอ่ะก็ remove stun ออกจากบอลบอลฟ้านะครับก็คือบอลที่มันเป็น full AOE แล้วก็ ตี air นะครับเป็นไฮบริดเนาะเขาเอาแค่ stun ออกแต่ยังไฮบริดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ หรือว่า hollow purple นะครับที่เป็นบอลม่วงที่เป็นทรง rain อ่ะ rain ลายไม่รู้เรียกอะไรกันนะครับ น่าจะเรียกลายมากกว่าเนาะไอ้ทรงลาย AOE นะครับ มันจะ ตีแอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับนี่เลยนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า stun ได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ยังงงๆอยู่พี่จำไม่ได้แล้ว น่าจะ stun ได้นะครับ ขั้นท้าย อ่ะจำไม่ได้เหมือนกันนะโทษทีเนาะแล้วก็วางนะครับ จากวางที่วางได้ตัวเดียว ตอนนี้วางได้สองตัวแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ damage เพิ่มมาอีก สองหมื่น เลยนะครับ ใครอยากรู้ว่าเลเวลหนึ่งไปเลเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ย ต้องคูณเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปคูณ สองจุดสาม ได้เลยเนาะเราจะได้เป็น damage เวลเจ็ดสิบห้าหรือว่าเวลตันมานั่นเองนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นการ buff ที่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเป็น skill กดนะครับที่ buff มาด้วยนะจาก สองร้อยสี่สิบ วินะครับ cooldown เนาะก็ประมาณขี่ที่ไม่รู้เอา หกสิบ ไปหารนะครับอ่ะนี่เลยนะ อ่าประมาณ สี่ นาทีนะครับเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินะครับก็ประมาณ สอง นาทีครึ่งนะครับจาก สี่ นาทีเหลือ สอง นาทีครึ่งโอ้โหบอกเลยว่าโกงมากๆนะสำหรับ Gojo นะครับก็น่าหักมากขึ้นอีกแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือเพิ่มราคานะครับนี่ cost increased on final upgrade นั่นเองเนาะอัปเกรดขั้นท้ายหรืออัปเกรดก่อนที่มี skill กดเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองแต่ไม่รู้ว่าเพิ่มมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับ Elemental Master Buff นะครับบอกเลยว่า buff มาตึงมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า buff ยังไงนะอันดับหนึ่งเลยนะครับนี่เขาเป็น damage dot duration นะครับจาก ศูนย์จุดห้า เป็น สองจุดห้า นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่คิดว่าไม่มีผลอะไรแต่พอมาอ่านหัวข้อที่สองนะครับ this will be boost อ่ะ the the duration of อ่า electrify so more stun นะครับก็คืออ่ามัน electrify หรือ electrify ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจนะตรงนี้ ก็คือตรงนี้จะเพิ่มอ่าเวลาการติด stun ด้วยนะครับอ่ะมันติดช็อตก็น่าจะมีเซนอิสึหรือเปล่านะครับแต่น่าจะเป็น stun ทั้งหมดเลยหรือเปล่านี่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่ก็จากที่อ่านมาก็เหมือนจะเป็นสายฟ้านะครับก็งงเหมือนกันว่า stun อะไรนะครับแต่ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกตัวติด stun นะครับแต่ไม่แน่ใจไอ้พวกติด slow เนี่ยมีเกี่ยวมีมีเอี่ยวด้วยไหมนะครับเพราะว่าหัวข้อตรงนี้มันแปลแปลกๆนะเขาบอกงอ stun อย่างเดียวเนาะเออแสดงว่า slow น่าจะไม่ได้มีผลหรือเปล่านะครับใครมีก็ลองลอง test ดูได้นะครับอาแต่ก็ส่วนตัวพี่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับพวกเซนิสึหรือว่าตัวที่เป็นเป็นช็อตไฟฟ้าเนาะแสดงว่าอนาคตน่าจะมีตัวช็อตไฟฟ้าขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับโอเคเนาะแล้วก็จะมีโค้ดหนึ่งที่พี่แจกไปก็คือ Evo Disc นะฮะก็จะเป็นเจ้าโค้ดให้นามิมานะครับตอนนี้นามิ Evo ได้แล้วนะครับอัปเดตล่าสุดนามิที่เป็นโค้ดฟรีเนี่ย Evo ได้นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นดิฟนามิ Evo เนาะวิธีการหาเจ้าของ Evo ของนามินะครับอ่าน่าจะหาจาก Legend Stage ของด่าน Marineford นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ Legend Stage สิ Story Nightmare นะครับด่าน Marineford เนาะด่านหกนะครับ Act หก Only น่าจะ Act หก Only นะครับเพราะพี่ไปลองลง challenge แล้วมันไม่ได้หรือว่าอาจจะต้องลง challenge หรือเปล่าใครรู้คอมเมนต์ไม่ได้นะครับแต่รู้สึกเหมือนจะหาจาก Story Nightmare เหมือนกับดาบอุนเลยนะครับเพราะว่า Evo มามันก็ไม่ได้เก่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้มีตัวลับเข้ามาเพิ่มนะครับตัวลับที่ไม่ได้หาจากตู้แบนเนอร์สองนะครับหาจากการ เอ เอฟ เค แล้วก็ลงนี่นะครับ เอ เอฟ เค ก็คือห้อง เอ เอฟ เค ตรงนี้เนาะวิธีการ เอ เอฟ เค ก็ไม่มีอะไรมากก็วิ่งเข้าไปชนน้ำตกไปเลยนะครับก็เหมือนกับมานั่งสมาธิตรงน้ำตกเนาะแล้วก็ใครที่กลัวหลุดก็ ให้เปิด auto click ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาพาไปลงด่านของ ลืมชื่อเฉยเดี๋ยวเราลองลองสักหนึ่งนาทีนะครับเผื่อจะได้นะครับตรงนี้อาจจะมี Secret Drop ด้วยเห็นไหมนี่นะครับ Secret Unit ศูนย์นะครับแล้วก็เหมือนโอกาสออกจะอยู่กับ วี ไอ พี ด้วยนะครับถ้า วี ไอ พี อ่า มี วี ไอ พี มันก็จะออก มีโอกาสออกมากขึ้นนะครับโอกาสออก Secret เนี่ยเราจะมีการสุ่มออกทุกๆหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับก็คือเวลานับถอยหลังหมดก็จะสุ่มออกหนึ่งตัวนะครับถ้าใครออกก็โชคดีไปนะครับแล้วก็ ตัวรับเนี่ยเป็น Speedwagon ร่าง waifu นะครับไม่แน่ใจว่าจะดีกว่า Speedwagon ตัวปกติหรือเปล่านะแต่ว่าหน้าตาน่ารักนะฮะน่าจะเห็นจากรูปปกแล้วนะครับแต่ถ้ายังไงพี่จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับในนี้นะนี่ประมาณนี้นะครับพี่จะพยายามรออัปเดตให้มันจบๆไปเลยนะครับไม่แยกไปหลายๆคลิปเนาะมันจะได้เคลียร์ไปนะครับ แล้วก็ส่วนในอัปเดต part สองนะครับน่าจะมาช่วงวันจันทร์วันจันทร์นี้นะครับก็จะเป็นคืนวันอาทิตย์บ้านเราเนาะเพราะว่าที่เขาบิดอัปเดตเพราะว่ามีคนป่วยนะครับจำไม่ได้แล้วว่าใครป่วยเนาะอ่ะนี่นะครับไม่ได้นะครับกดออกเลยไม่ต้องเสียเวลารอนะครับตรงนี้ แล้วก็วิธีการหา unit อ่า secret ตัวหนึ่งนะครับก็คือลง Legend เอ่อไม่ใช่ Legend Stage พี่ชอบเรียก Legend โทษทีนะครับลง Stage Story นะครับ Nightmare ด่านสุดท้ายนะครับก็คือด่านนาเมกนั่นเองเนาะ วิธีการลงยังไงให้ผ่านเนี่ยส่วนตัวพี่มองว่าหาตัวฟาร์มเงินดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็เป็นพวกตัว damage ดีๆนะครับตัว damage ดีๆตอนนี้ก็จะเป็นพวกซุคุนะที่มันติดเลือดไหลแบบพิเศษเนาะแล้วก็อาจจะเป็นตัวติดไฟแบบพวกเอ่อไอ้เจ้าลอยตัวนี้ก็ได้นะครับใครอยากลองเล่นก็ลองไปลงได้นะครับมันไม่ยากขนาดนั้นเนาะอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับของ Evo Story น่าจะไอของ Evo Story อะไรวะของ Evo Nami น่าจะได้จาก Story มา Marineford Act หกนั่นเองเนาะแล้วก็ story ที่เขาจะเพิ่มในอัปเดตเร็วๆนี้นะครับหรือว่าอัปเดตสองเนี่ยก็จะเป็นด่านของวันพันแมนนะครับน่าจะใช่นะน่าจะด่านของวันพันแมนนะครับอ่านี่ story Act หกตัวนี้นะครับที่จะได้เป็นสปีดวากอนร่าง waifu นะครับจะมีสอง สองวิธีสองทางให้เราเลือกนะครับว่าจะไปลงฟาร์มอ่าไปลง เอ เอฟ เค หรือว่าจะมาลงอันนี้แทนนะแล้วก็ ตัวละครที่พี่แนะนำให้ลง story นะครับก็จะเป็นตัวละครที่มันเก่งๆนะครับตัวละครอันดับหนึ่งเลยคือส่วนตัวพี่ให้เป็นเจ้าสุคุนะนะครับตอนนี้นะนะตอนนี้นะครับเพราะว่ามันตีให้บิดได้เลยตอนต้นเกมเนี่ยเล่นง่ายนะครับถึงต้นเกมมันจะยังไม่ได้เอ่อยังวางไม่ได้เลยเราก็แค่เอานามิ part ดีๆไปรับต้นเกมหรือว่า G Not ก็ได้นะครับ G Not เก่งต้นเกมเท่านั้นนะครับ late game มันตีเป็นเลนไลน์นะครับจะเรียกเลนไลน์ดีไหมเนี่ยเรียกไลน์แล้วกันนะครับไลน์ เอ มันตีไม่ค่อยโดนนะครับบางทีก็ตีออกแต่ว่าไม่มี damage นะครับก็งงเหมือนกันว่าเกมมันทำอะไรมาเนาะส่วนนามิอีโวใครที่อีโวแล้วแล้วมันเก่งนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่อง tier list นะครับลิ้นพันธละทุตีนะ เรื่อง tier list นะครับถ้าใครอยากให้พี่จัดลองคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวพี่จะมาจัด tier list ให้แล้วกันนะสำหรับตัวละครหน้าหาเอาไว้เล่นแบก story อะไรพวกนี้เนาะแต่จริงก็จริงไม่ต้องจัดอะไรก็ได้นะครับแค่หาไซเจลพันลุงเก่งๆทั้งตัวเอาไปแบกก็จบแล้วนะครับสำหรับพวก story nightmare หรือว่า challenge เนาะอ่ะส่วนวิธีการ solo challenge เดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบ no no part ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกันนะครับก็อาจจะเป็นพวก all seeing หรือพากระเป๋ามาเล่นโชว์นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตสรุปอัปเดตอ่าเหมือนจะสั้นแต่ก็ยาวอยู่นะเพราะพี่พยายามอธิบายให้มันเข้าใจมากที่สุดรวมถึงวิธีการหาตัวลับหาของ อี โว อะไรพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคส่วนนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดใจมากก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.